ทีฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ Alienoid Part 2 Return to the Future ให้เสียงสปอยโดยเชียร์พล เริ่มกันที่อีอัน วันนี้เธอมาหาลุงหมาเพื่อถามข่าวเกี่ยวกับตัวเธอ ไม่เจอกันนานนะ มีอะไรที่ข้าควรรู้ไหม ลุงหมาเลยบอกว่า วิหารลับประกาศตามล่าตัวเจ้าที่มีดาบศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครจับได้จะได้เงินรางวัลมหาศาลเลยดิ <laughs> ติดหนวดปลอมแบบนี้คิดว่าเล่นหนังไทยหรือไงฮะ ส่วนเรื่องที่เจ้าขอให้ข้าตามหาวัตถุหน้าตาประหลาดที่เจ้าเรียกมันว่าทันเดอร์ข้าสืบมาว่ามีสองพี่น้องคนตัดไม้เจอมัน พวกเขาอาศัยอยู่แถวเขานำบกนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ ระวังไอ้สองคนนี้ด้วยล่ะ แล้วเจอกัน ที่บอกว่าให้ระวังเพราะสองคนนี้มาตามล่าอีอันครับเพราะพวกเขาอยากได้ดาบศักดิ์สิทธิ์แน่นอนว่าการติดหนวดปลอมมันไม่เนียนเลยสักนิด ซึ่งอีอันก็ไม่คิดจะหนีนะ แถมเธอยังบอกให้สองคนนั้นไสหัวไปซะ ถ้าไม่อยากโดนขวานจามหน้า ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้อง ถึงแม้จะขู่ยังไงสองคนนี้ก็ไม่ฟังครับ นักล่าเอกะว่าจะใช้กระบวนท่าที่หนึ่งฝ่ามือสลาตัน แต่ก็โดนอีอันสวนกลับซะก่อน บอกเลยว่าวิทยายุทธอีอันแกร่งมากแถมเก่งจัด เธอจึงบอกนักล่าเอก่อนไปว่าหยุดตามล่าข้าซะ ถ้าไม่อย่างนั้นข้าจะใช้สายฟ้ายิงแสกหน้าเจ้า ระหว่างนั้นอีอันก็บอกแมวทั้งสองด้วยนะว่าหยุดตามข้าได้แล้ว แต่ด้วยคำสั่งของมูรึกแมวทั้งสองก็ตามไปอยู่ดี ตัดมาที่สองจอมยุทธลินกับยุน ตอนนี้พวกเขาคิดหนักเลยว่าจะเอายังไงดีกับมูรึก ยุนเลยบอกว่าเราต้องจัดการเขาสิถ้าเราจัดการเขาเมื่อนานมาแล้วเรื่องคงไม่เป็นแบบนี้ก็คือหลังจากทั้งสองเห็นมูรึกใช้พัดแล้วดึงดาบออกได้ พวกเขาก็จำได้เลยว่ามูรึกคือลูกศิษย์ของอาจารย์ฮยอน และยังจำได้ว่าตอนเด็กๆ มูรึกมีพลังแปลกๆในร่างหลังเจอเขาที่ริมน้ำ ตอนนั้นยุนบอกให้ข้านะครับเพราะกลัวจะซวยที่หลังแต่ลินได้ห้ามไว้ อาจารย์ฮยอนก็เลยเอาพัดให้เขา มันเป็นพัดที่มีดาบที่หนักมาก มันจะช่วยปิดกั้นพลังของมูรึกแต่ทว่าก่อนหน้านี้มูรึกได้ดึงดาบออกมา พลังในตัวก็คงไม่โดนปิดกั้น แล้วถ้าเขามีปีศาจในร่างจริงๆล่ะจะทำไง ระหว่างที่สองคนนี้กำลังคิดมูรึกได้ลุกพรวดพราดขึ้นมา สิ่งแรกที่เขาถามหาคือองค์บากุยไซคนเรื่องและไอ้จาจังมันอยู่ที่ไหน แน่นอนว่าสองจอมยุทธตอบไม่ได้ มูรึกก็เลยมาถามหญิงใบ้ที่อยู่ที่นี่มานานว่า ท่านรู้หรือเปล่าว่าจาจังมาจากที่ไหน หญิงใบ้เลยเขียนบอกว่าคนที่วิหารลับเจอจาจังนอนสลบเมื่อ10 ปีที่แล้วที่เขานำบก พวกเขาพาจาจังมาที่วิหารลับแล้วชักชวนให้เข้าร่วมพร้อมมอบหน้ากากให้ที่ชื่อว่าจาจัง แต่ด้วยความที่จาจังเป็นเอเลี่ยนและมองว่ามนุษย์ต่ำต้อย เขาจึงใช้พลังเพื่อยึดวิหารลับเป็นของตน มูรึกก็เลยถามว่าแล้วเจ้านั่นต้องการดาบศักดิ์สิทธิ์ไปทำไม ใช้มันเพื่ออะไรกันแน่ หญิงใบ้ก็บอกว่าเขาจะใช้มันเพื่อปลดปล่อยผู้บัญชาการเอเลี่ยนที่อยู่ในร่างใครบางคน เพียงแค่ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ปราดแปดคนนั้นเอเลี่ยนจะถูกปลดปล่อยทันทีฝั่งสองจอมยุทธที่รู้แบบนั้นเขากะว่าจะฆ่ามูลึกนะครับเนื่องจากทั้งสองคิดว่าเอเลี่ยนต้องอยู่ในร่างมูลึกแน่ๆแต่พอหันหน้าไปมูลึกดันหายไปซะและตัดมาที่พ่อขาเร่กำลังโชว์การแสดงขายยาเขาบอกว่ายานี้เป็นยาที่ดีมากๆขนาดชายตาบอดคนนี้กินเข้าไปจากที่แขนขาไม่มีแรงก็สามารถทำให้เขาใช้ชีวิตได้ปกติแถมแรงเยอะจัดๆแน่นอนว่ามีคนเชื่อก็ต้องมีคนไม่เชื่อลุงคนนี้เลยขอท้าสู้กับชายตาบอดว่าถ้ายามันดีจริงอ่ะมาสู้กับดาบอายุ200ปีของข้าได้ปะชายตาบอดรับคำท้าก็เลยฟันช่องเชงช่องเชงดาบ200ปีหักซะและจะบอกว่าที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้เป็นการแสดงนะครับลุงที่ท้าสู้คนนั้นก็เป็นพวกเดียวกันพวกเขาแค่เล่นละครหลอกเอาเงินชาวบ้านไปวันๆแต่ทว่าตอนนั้นสองพี่น้องนักล่าได้มาหาชายตาบอดเพื่อขอซื้อดาบทั้งสองเห็นว่าดาบนี้มันดีจริงเลยอยากได้เอาไปสู้กับอีอันพอดีพวกข้ากำลังตามล่าดาบศักดิ์สิทธิ์ที่วิหารลับต้องการนะแต่ว่ายายเด็กผู้หญิงที่มีดาบนั่นดันมีสายฟ้าอะดิข้าเลยอยากได้อาวุธที่ต่อกรกับสายฟ้าได้พอชายตาบอดได้ยินคำว่าดาบศักดิ์สิทธิ์กับวิหารลับเขาก็เริ่มสนใจทันทีที่สนใจดาบเพราะได้ข่าวว่ามันรักษาได้ทุกโรคก็เลยอยากได้มารักษาตาส่วนเรื่องวิหารลับเขาอยากแก้แค้นจาจังเพราะว่าไอ้จาจังนี่แหละครับคือคนที่ทำให้เขาตาบอดสุดท้ายชายตาบอดก็ได้ร่วมมือกับสองนักล่าเพื่อตามหาดาบศักดิ์สิทธิ์กลับมาที่สองจอมยุทธตอนนี้ทั้งสองตามหามูรึกจนเจอก็เลยเข้ามาตีสนิทแนะนำตัวอีกทีก็คือมูรึกจำไม่ได้นะว่าสองคนนี้เป็นใครและเพื่อความชัวร์ลินจึงใช้โอกาสนั้นตรวจชีพจรเพื่อพิสูจน์ว่ามีสิ่งชั่วร้ายในร่างมูลึกจริงหรือไม่แต่ทว่าพอคำดูแล้วกลับไม่เจออะไรซึ่งมันแปลกมากยุนเลยถามว่าเจ้าแน่ใจหรือเปล่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีซะหน่อยฝั่งมูรึกก็ทำหน้างงนะว่าสองคนนี้คุยอะไรกันแล้วเขาก็รีบห้ามยุนทันทีเพราะว่าถ้าพัดแบบนี้แล้วแมวจะกลายเป็นมนุษย์พูดยังไม่ขาดคำแมวที่อยู่กับอีอันก็กลายเป็นมนุษย์ทันทีอีอันที่เห็นก็งงมากนี่พวกเจ้าเป็นใครอ่ะเพื่อนแมวยังไม่ตอบอะไรเขาพาอีอันรีบหนีเพราะว่ามีคนสะกดรอยตามที่ข้าถามยังไม่ตอบเลยนะพวกเจ้าเป็นใครเพื่อนแมวเลยบอกว่าจะเรียกพวกข้าว่าเจ้าซ้ายเจ้าขวาก็ได้นะพวกข้าเป็นมนุษย์แล้วก็แมวฝั่งมูรึกก็บอกสองคนนั้นนะว่ากำลังตามหาแมวจึงขอตัวแต่ว่าลินไม่ยอมให้ไปครับเธอบอกว่ารู้ไหมว่าพลังของเจ้าถูกปิดกั้นที่นี่มันหมายความว่ามีบางอย่างในตัวเจ้าปีศาจยังไงล่ะพูดจบปุ๊บมูรึกก็เริ่มควบคุมพลังไม่ได้เขาใช้พัดปล่อยอาวุธใส่คนมั่วซั่วสองจอมยุทธเห็นแบบนั้นเลยใช้วิชารำไทเก๊กควบคุมร่างมูลึกแล้วทำให้เขาสลบไป ทางด้านอีอันที่หลุดจากพวกสะกดรอยตามเธอก็บอกให้เพื่อนแมวเลิกตามด้วยนะครับเพื่อนแมวเลยบอกว่าข้าทำไม่ได้มันเป็นคำสั่งของสามีเจ้านะพออีอันรู้ว่าเพื่อนแมวเป็นของมูรึกเธอก็ฝากความคิดฮอดไปหานะครับไว้ข้าจะคิดถึงช่วงเวลาที่ดีนะแล้วก็เลิกตามได้แล้วเจ้าลูกแมวแต่ถึงจะห้ามยังไงเพื่อนแมวก็แอบตามไปอยู่ดีทางฝั่งสองจอมยุทธตอนนี้ก็คิดจะฆ่ามูรึกเพื่อกำจัดปีศาจนะครับแต่ว่าไอ้สติยังดีแบบนี้ข่อยเฮ็ดบ่ได้ข่อยเฮ็ดบ่ได้ทั้งสองก็เลยสั่งเหล้าขาวมาดื่มย้อมใจสรุปคือไม่ได้ฆ่าครับเพราะเมาเอดเลดแถมช่วงนั้นมูรึกดันฟื้นขึ้นมาพอดีเขาก็เลยใช้จังหวะนั้นรีบหนีไปตัดมาที่อีอันเธอมาเช่าห้องพักที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งแต่ว่าเธอไม่ได้นอนสบายในห้องนะครับเพราะเธอรู้ดีว่าพวกจาจังคงตามมาแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆฝั่งจาจังที่เห็นว่าอีอันไม่ได้อยู่ในห้องเขาจึงคิดว่าเธอต้องอยู่แถวนี้แน่ๆและพอพี่แกเห็นว่าอีอันอยู่บนหลังคาพี่แกจึงกระโดดลอยมาโล่งๆอีอันก็ไล่ยิงสวนซะยิงสวนเสร็จอีอันก็รีบหนีนะครับเพราะพวกวิหารลับมาเยอะเกินระหว่างนั้นชายตาบอดดันโผล่มาเขาจัดการพวกวิหารลับแบบง่ายๆและเขาก็ได้ใช้ท่าไม้ตายเจิดดาบหมุนติ้วๆเพื่อสกัดอีอันและพออีอันล้มลงพี่แกก็รีบไปชิงดาบศักดิ์สิทธิ์นี่สินะสิ่งที่รักษาตาข้าได้อีอันสงสัยเลยถามว่านี่เจ้าเป็นใครชายตาบอดก็บอกว่าทุกคนเรียกข้าว่าน้องเป่าข้าเห็นสิ่งนี้เมื่อนานมาแล้ว นี่เจ้ามีสิ่งนี้ได้ยังไงหมูรึกที่จอบดูอยู่นานแล้วหมันไส้ก็เลยตบหัวน้องเป่าซะจับหน้าเมียข้านานไปแล้วไอ้เวรนี่ฝั่งเป่าที่ได้ยินแบบนั้นจึงระเบิดพลังใส่ก่อนแล้วครับเพราะไม่อยากให้ใครมาขวางส่วนนักล่าสองคนที่ตามมาไม่มีประโยชน์อะไรนะถ้าไม่มีเป่าอยู่ด้วยโดนตบไปนานแล้วส่วนฝั่งพวกอีอันตอนนี้ใช้ผ้าคลุมล่องหนหนีนะครับเพราะเปามันเก่งเกินแต่ถึงอย่างนั้นมันก็หนียากเนื่องจากเปาหูดีมากโชคดีที่เพื่อนแมวมาช่วยโวยวายเสียงดังรบกวนประสาทหูน้องเปาจึงทำให้สองคนนั้นหนีไปได้ ปี 2022 2 วันก่อนระเบิดฮาวา เริ่มกันที่คุณน้าของมินซอนจะบอกว่าเธอคนนี้เป็นลูกหลานเหลนหลนของน้องเปานะครับแถมเปายังทิ้งคำเตือนเรื่องเอเลี่ยนจะบุกโลกในอนาคตไว้ให้ซึ่งเราจะได้รู้ต่อจากนี้ว่าทำไมเปาได้เตือนแบบนั้นที่จริงแล้วน้ามินก็ไม่ค่อยเชื่อคำเตือนของเปาเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยมันเป็นคำสั่งของบรรพบุรุษพร้อมจัดเตรียมอาวุธไว้ให้เชื่อไว้ก็ไม่เสียหายอะไรเพราะนี่คือวิถีเราจนกระทั่งวันต่อมาที่ได้ยินอีอันคุยกับหลานเรื่องสิ่งประหลาดที่อีอันถ่ายได้ที่โรงพยาบาลด้วยความสงสัยเธอจึงแอบดูมือถือของอีอันแล้วก็เห็นสิ่งนั้นตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าเอเลี่ยนมีจริงจนถึงวันที่ฮาวาระเบิดนักโทษเอเลี่ยนหลุดออกมานามินที่เห็นแบบนั้นก็เชื่อแล้วว่าคำเตือนของบรรพบุรุษเป้าเป็นจริงเธอจึงรีบไปเอาอาวุธในตำนานและไปบอกตำรวจเรื่องเอเลี่ยนแต่ว่าตำรวจไม่เชื่อครับว่ามีเอเลี่ยนมินก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เชื่อ ระหว่างนั้นกาดได้โทรมาแล้วรบกวนขอให้เธอช่วยดูแลอีอันนามินก็รับปากนะว่าจะช่วยดูเธอจึงโทรบอกหลานว่าอีอันกำลังไปหาที่บ้านอย่าออกไปไหนเข้าใจนะจากนั้นนามินก็รีบมาบ้านอีอันสาเหตุมาที่นี่มาเพื่อพิสูจน์เรื่องเอเลี่ยนแล้วหาทางกำจัดสุดท้ายนามินก็ได้เห็นเอเลี่ยนกับตาแล้วเห็นพวกอีอันหายเข้าไปในประตูมิติ กลับมาที่ฝั่งของอีอันหลังจากนี้มาได้เธอจึงถามมูรึกว่าเจ้าตามหาข้าทำไมอยากได้ดาบนี้ไปขายงั้นเหรอมูรึกก็บอกว่าไม่รู้สิมันอาจเป็นโชคชะตาของข้าก็ได้ ว่าแต่เจ้าชื่ออีอันใช่ไหมอีอันที่ได้ยินเลยถามว่านี่เจ้ารู้จักชื่อข้าได้ยังไงมูรึกก็เลยบอกว่าก็ข้าเคยช่วยเจ้าตอนจมน้ำไงจำไม่ได้เหรอมองหน้าข้าแล้วนึกดีๆสิตอนเด็กๆอ่ะและพออีอันมองหน้าแล้วนึกดีๆเธอก็จำได้ว่ามูรึกคือเด็กคนนั้นที่ช่วยเธอข้าดีใจจังที่ได้เจอเจ้าเจ้าชื่อมูอะไรนะมูรึกก็บอกว่ามูรึกแล้วเขาถามเข้าประเด็นว่าผู้บัญชาการคืออะไร ข้าได้ยินมามีบางอย่างในตัวข้าใช่ไหม วันนั้นข้าจำได้แล้วว่าได้เจอกับชายคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากได้ร่างกายข้า มีปีศาจในตัวข้าใช่ไหม แล้วถ้าใช้ดาบนี่ตัดข้าปีศาจจะออกมา งั้นเจ้าควรฆ่าข้าซะอีอันก็รีบห้ามทันทีเธอบอกว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในตัวเจ้าปล่อยมันไว้แบบนั้นแหละ แล้วใช้ชีวิตตามปกติเถอะนะก็คือถ้าไม่โดนกระตุ้นด้วยก๊าซสีแดงแล้วก็ดาบเอเลี่ยนจะไม่ออกมานะครับและถ้ามูรึกตายเอเลี่ยนก็ตายด้วยจากนั้นอีอันได้ขอตัวเพราะเธอมีภารกิจที่ต้องสานต่อให้เสร็จลาก่อนนะสามีกำมะลอของข้าทางด้านจาจังตอนนี้เจอยานรบของทันเดอร์แล้วนะครับเขาจึงสั่งให้ลูกน้องย้ายยานนี่ไปที่โรงเตี๊ยมพยองนำถ้าใครจำได้มันเป็นโรงเตี๊ยมของอาจารย์ฮยอนนะครับแล้วเขากำชับให้รีบตามหาลุงหมาให้เจอก็คือแกคิดว่าผู้บัญชาการอยู่ในร่างลุงหมานะครับลูกน้องก็เลยถามว่าแล้วจะเอายังไงกับผู้หญิงคนนั้นดีขอรับจาจังเลยบอกว่าไม่ต้องห่วงยายนั่นจะมาหาข้าเองทางฝั่งมูรึกตอนนี้เขารู้สึกสับสนมากนะครับที่แยกกับอีอันเพื่อนแมวเลยพูดยุยงว่าถ้าใจมันอยู่ที่นางเจ้าก็ไปหานางสิไม่ต้องคิดอะไรแล้วแล้วอีกอย่างนะที่เพิ่งนึกขึ้นได้เราต้องบอกนางเรื่องวัตถุประหลาดที่เราเจอตอนนั้นหรือเปล่า ที่ภาคแรกไงที่เราตามเอเลี่ยนไปแล้วก็เจอที่กระท่อมน่ะหมูรึกที่นึกได้เขาก็เลยให้เพื่อนแมวช่วยดมกลิ่นตามหาอีอันแล้วพวกเขาก็มาเห็นอีอันนอนอยู่บนหลังคาเหมือนคนอดนอนมานานอีอันเลยถามพวกเขาว่านี่พวกเจ้าตามหาข้าทำไมเราตกลงว่าจะแยกกันไม่ใช่เหรอมูรึกก็ไม่กล้าบอกตรงๆนะว่าอยากอยู่ด้วยเขาก็เลยบอกเรื่องวัตถุประหลาดที่เจ้าเรียกมันว่าอะไรนะทอสายฟ้าทันเดอร์ข้ารู้ว่าสิ่งนั้นอยู่ที่ไหน จากนั้นมูรึกได้พาอีอันมาหาทันเดอร์ที่กระท่อมที่เขานำบกซึ่งอีอันดีใจมากนะครับที่ได้เจอทันเดอร์ระหว่างนั้นสองพี่น้องคนตัดไม้เดินผ่านมาพอดีทั้งสองตกใจมากนะครับที่เห็นเพื่อนแมวเนื่องจากว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นสองคนนั้นถ้าดูดีๆเราจะเห็นว่าพวกเขาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะซึ่งเพื่อนแมวก็ตกใจเหมือนกันทางด้านอีอันที่เห็นว่าทันเดอร์ไม่มีพลังงานเธอไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอคิดได้คือต้องพาทันเดอร์ไปที่ยานอาจช่วยได้ทางฝั่งเพื่อนแมวตอนนี้ไล่ตามคนตัดไม้นะครับเพราะอยากรู้ว่านี่มันเรื่องอะไรฝั่งคนตัดไม้ที่หนีมาทั้งสองดันเจอกับลุงหมาพอดีลุงหมาก็ทักทายสองคนนั้นนะเพราะคิดว่าเป็นเพื่อนแมวของมูรึกแน่นอนว่าคนตัดไม้ไม่รู้จักลุงหมาทั้งสองมีท่าทีหวาดกลัวและพูดว่าพวกนั้นมันกลับมาแล้วคนเมื่อ10 ปีก่อนที่แปลงร่างเป็นข้ามันกลับมาแล้วลุงหมาที่ได้ยินก็งงนะว่าสองคนนี้พูดถึงอะไรกันเจ้าของร้านก็เลยเล่าให้ฟังเท่านั้นแหละครับเขาจึงรีบตามหาเพื่อนแมวเพื่อจะบอกความจริงแต่ว่านักล่าฆ่าหัวดันเจอลุงหมาซะก่อนคนพวกนี้กล่าวว่าจะเอาตัวลุงหมาไปแมวเจ้าขวาเลยเข้ามาขวางฝั่งเจ้าซ้ายเห็นว่าเจ้าขวากำลังจะถูกยิงด้วยพลธนูเขาจึงรีบเอาตัวเข้ามาบัง สุดท้ายแล้วลุงหมาก็โดนจับไปส่วนเจ้าซ้ายเขาได้สลายหายไปกลับมาหาทันเดอร์ฝั่งมูรึกที่ตามมาเห็นพอดีเขางงมากเขางงว่าทำไมเจ้าสายเป็นแบบนี้เขาตายแล้วงั้นเหรอเจ้าขวาเลยบอกว่ารู้สึกว่าลุงหมาจะรู้อะไรบางอย่างนะเราต้องไปหาเขาทางฝั่งอีอันที่เห็นว่ายานทันเดอร์หายไปเธอจึงถามชาวบ้านที่ผ่านมาว่าเหล็กที่อยู่ที่นี่หายไปไหนชาวบ้านเลยบอกว่าคนของวิหารลับเอาไปน่ะสิได้ยินว่าพวกเขาย้ายมันไปที่โรงเตี๊ยมพยองนำนะส่วนนักล่าฆ่าหัวตอนนี้ได้พาลุงหมามาให้จาจังแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นจาจังที่นั่งอ่านบันทึกของอาจารย์ฮยอนเขาก็ดันรู้ว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วอาจารย์ฮยอนมีลูกศิษย์คนหนึ่งที่มีปีศาจสิงอยู่ในร่างชื่อของเขาคือมูรึกและชายคนนั้นมีพัดอยู่กับตัว หรือว่าไอ้หมอนั่นในช่วงกลางดึกสองจอมยุทธได้มาที่นี่เพื่อดักรอมูรึกแต่ว่าพวกเขากลับไม่เจอใครแถมยังเห็นคนของวิหารลับตายตั้งเยอะสักพักทั้งสองก็ได้เจอกับน้องเปาที่รู้จักนี่เจ้ามาทำอะไรที่นี่อย่าบอกนะว่าเจ้าฆ่าพวกนั้นน่ะเปาเลยบอกว่าข้าไม่ได้ทำพอข้ามาถึงพวกมันก็ตายอยู่แล้วระหว่างนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่ามีคนกำลังมาซึ่งคนที่มาคืออีอันและมูรึกฝั่งมูรึกที่เห็นว่าสองจอมยุทธอยู่ที่นี่เขาเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้จาจังล่ะแน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่าจาจังอยู่ที่ไหนมูรึกจึงออกค้นหาแล้วก็เจอลุงหมาอยู่ในสภาพโดนแทงก็คือพอจาจังรู้ว่าลุงหมาไม่มีผู้บัญชาการอยู่ในร่างพี่แกอารมณ์เสียก็เลยไล่ฆ่าทุกคนแล้วซ่อนตัวรอมูลึกนะส่วนทางด้านอีอันตอนนี้เธอเจอยานแล้วนะครับแต่ว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงต่อได้แต่เรียกทันเดอร์และก่อนที่ลุงหมาจะตายเขาบอกเจ้าขวาว่าเจ้านะ คือ ทันเดอร์แมวเจ้าขวาที่รู้แบบนั้นก็อึ้งสิคะแต่อึ้งได้ไม่นานเขาก็โดนเสียบพ่อจาจังเริ่มออกล่าแน่นอนว่าเป้าหมายมันคือดาบศักดิ์สิทธิ์และปลดปล่อยผู้บัญชาการฝั่งพวกจอมยุทธก็ช่วยทุยฝั่งพวกจอมยุทธน้องเปาก็ช่วยกันสู้เต็มที่แต่ต้านไม่อยู่และในที่สุดหมูรึกก็โดนเสียบเข้าเต็มเต็มทางด้านอีอันที่เห็นจึงรีบมาดึงดาบช่วยหมูรึกแต่มันไม่ทันครับตอนนี้มูรึกมีอาการซักแล้วความทรงจำเก่าๆที่แท้จริงเริ่มกลับมาซึ่งอีอันที่โดนดาบบาดมือความทรงจำที่หายไปก็กลับมาเช่นกันถ้าให้อธิบายคือที่ผ่านมาทุกคนคิดว่าผู้บัญชาการอยู่ในร่างมูลึกใช่ไหมล่ะครับซึ่งนั่นมันผิดเพราะว่าที่จริงแล้วผู้บัญชาการอยู่ในร่างของอีอันก็คือในวันนั้นที่มูรึกจะโดนยึดร่างกาดที่ลากสังขารตามมาได้ยิงสกัดช่วยเอาไว้และนั่นส่งผลให้ผู้บัญชาการดันมาเจออีอันเขาจึงเข้ายึดร่างอีอันทันทีก่อนที่จะตายทางด้านมูรึกเองก็รีบมาดูกาดกาดจึงใช้โอกาสนั้นถ่ายเทพลังงานที่เหลือให้มูรึกแล้วเขาสั่งเสียให้ทันเดอร์คอยดูแลมูรึกให้ดีๆทันเดอร์ก็เลยใช้พลังงานที่เหลือบินลอยไปตกที่บ้านคนตัดไม้แล้วเขาทำการก๊อปปี้ร่างแมวและคนตัดไม้เพื่อแยกออกมาเก็บเกี่ยวพลังงานใหม่นี่คงเป็นสาเหตุที่ทันเดอร์จำตัวเองและอีอันไม่ได้หรือเปล่าทางด้านอีอันตอนนี้รู้ตัวแล้วนะว่ามีเอเลี่ยนอยู่ในร่างเธอกะว่าจะเป่าหัวตัวเองเพื่อฆ่าเอเลี่ยนแต่มันไร้ผลเนื่องจากว่าผู้บัญชาการยึดร่างของเธอได้สมบูรณ์ฝั่งทันเดอร์ที่ได้พลังงานกลับมาเขาจึงรีบมาหาอีอันแต่เขาก็โดนอีอันตบเสยคางเพราะเจ้าตัวไม่รู้ว่าอีอันโดนครอบงำจากนั้นเอเลี่ยนได้ใช้ดาบผ่ามิติไปอนาคตในช่วงเวลาที่จะระเบิดฮาวาน้องเปาจึงใช้โอกาสนั้นชิงดาบศักดิ์สิทธิ์กลับมาแต่เขาก็โดนผู้บัญชาการใช้หนวดฟาดจนกระเด็นแล้วดาบมันก็ลอยอ่องล่องมาตกที่สองจอมยุทธทั้งสองไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เดินถอยหลังจนกระทั่งพวกเขาถูกดูดเข้าไปในประตูมิติพร้อมกับพวกเอเลี่ยนหลังจากผู้บัญชาการข้ามมิติกลับมาได้สำเร็จเอเลี่ยน robot จึงปลุกเอเลี่ยนที่อยู่แถวนั้นให้มาปกป้องผู้บัญชาการซึ่งมีทั้งหมดตั้งหนึ่งตัวทางฝั่งตำรวจที่เห็นว่ามีคนรอดมาได้พวกเขาจึงส่งคนเข้าไปช่วยระหว่างนั้นน้ามินก็มาเตือนว่านั่นมันไม่ใช่คนมันเป็นเอเลี่ยนรีบถอนตัวซะสารวัตรเห็นว่าเธอเป็นแค่คนบ้าก็เลยช็อตไฟฟ้าใส่เธอแล้วนำไปขังไว้ในรถในเมื่อเตือนแล้วไม่ฟังกันแบบนี้ทีมกู้ภัยที่เข้าไปช่วยก็ต้องโดนสิครับพวกเขาได้เจอกับเอเลี่ยนโตเป็นๆแล้วก็ถูกลากไปเชือดทีละคนสองคนเห็นแบบนี้ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละตัดมาที่สองจอมยุทธตอนนี้พวกเขาวาร์ปมาโผล่ที่ฟิตเนสนะครับระหว่างนั้นพวกเขาก็ดันเห็นว่าที่นี่มีเอเลี่ยนอยู่สองตัวเห็นจากหน้าจอบนลู่วิ่งอะนะทั้งสองก็เลยหยิบท่อนเหล็กไปฟาดหน้าจอจนแตกแตกแล้วก็ต้องวิ่งต่อไปอะนะเพราะหยุดลู่วิ่งไม่เป็น ทางด้านเอเลี่ยนโรบอทก็แจ้งผู้บัญชาการว่าดาบพลังงานมาถึงที่นี่แล้ว ผู้บัญชาการและลูกน้องกีกี้ที่ทราบเรื่องจึงรีบไปชิงดาบเพราะดาบคือสิ่งเดียวที่จะหยุดการระเบิดได้ พวกเขาต้องกำจัด ไม่นานจากนั้นตำรวจก็มาจับสองจอมยุทธในข้อหาทำลายทรัพย์สินของคนอื่น พอทั้งสองถูกจับมาก็ได้เจอกับน้ามินที่อยู่ในรถ น้ามินที่เห็นสองคนนี้ก็มีสีหน้างงนะว่าสองคนนี้เป็นใครทำไมดูพิลึกจังคำถามที่ไร้คำตอบแถมดันมาซวยเพราะโดนเอเลี่ยนกีกี้ขับรถตำจนกระเด็น แน่นอนว่าทั้งสามคนไม่เป็นอะไร พวกเขาจึงใช้จังหวะนั้นหนีลงท่อระบายไป ฝั่งน้ามินที่เห็นว่าเอเลี่ยนกีกี้ตามมาไม่เลิกเธอเลยถามว่าไอ้หมอนั่นมันต้องการอะไร แล้วพวกคุณเป็นใครกันแน่ จอมยุทธเลยบอกว่าพวกข้ามาจากต่างมิติกำลังหนีจากเด็กที่ชื่ออีอัน และที่เจ้านั่นตามมาเพราะมันอยากได้ดาบนี้ยังไงล่ะน้ามินสงสัยเลยถามว่าเด็กที่ชื่ออีอันหน้าตาแบบนี้หรือเปล่า จอมยุทธที่ดูรูปเลยบอกว่าหน้าคล้ายอยู่นะโอ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ระหว่างนั้นเอเลี่ยนกีกี้ดันโผล่มานะมินจึงยิงสกัดเพื่อให้จอมยุทธหนีไป แต่ว่าเธอสกัดได้ไม่นานครับเพราะสู้ไม่ไหว ทางด้านจอมยุทธตอนนี้พวกเขาหนีมาขึ้นรถไฟ และมันก็เป็นช่วงที่รถไฟดันออกพอดี ไม่นานจากนั้นอีอันได้มาถึงที่นี่ พอน้ามินเห็นอีอันเธอก็สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้ คืออีอันงั้นเหรอระหว่างนั้นหลานสาวได้โทรมาบอกว่าเธออยู่บ้านอีอัน เนื่องจากเธอไม่เห็นว่าอีอันไปหาที่บ้านเลยมาหาที่นี่น้ามินที่รู้แบบนั้นเลยบอกให้หลานรีบซ่อนตัวที่นั่นอันตราย เดี๋ยวน้าไปหาซ่อนตัวให้ดีๆล่ะ กลับมาที่ฝั่งทันเดอร์ ตอนนี้เขาได้แปลงร่างเป็นคนเพื่อมาปลุกมูรึก มูรึกก็เลยถามว่านี่เจ้าเป็นใคร แล้วแม่นางอีอันล่ะ ทันเดอร์เลยแซวว่าตื่นมาก็ถามหาสาวเลยนะ ถ้าเจ้าอยากช่วยนาง เจ้าก็ต้องควบคุมพลังที่มีให้ได้ซะก่อน จงตื่น โอเคนะ ทางด้านเปาที่โดนดาบบาดมือก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขากลับมามองเห็นแล้วนะครับ ส่วนทันเดอร์เขารู้สึกว่ามิติที่เปิดก่อนหน้านี้มันไม่เสถียรแล้วมันก็เป็นอย่างที่คิด ร่องรอยมิติที่เหลืออยู่สามารถไปอนาคตได้ เขาก็เลยเปลี่ยนยานเป็นรถยนต์เพื่อพามูรึกไปอนาคต น้องเปาสงสัยเลยถามว่านี่พวกเจ้าจะไปไหน ทันเดอร์เลยบอกว่าอนาคตปี 2022 จากนั้นทันเดอร์ได้พามูรึกพามิติข้ามมายังอนาคต พอมูรึกได้เห็นอนาคตเขาก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะทุกอย่างแปลกตาไปหมด ทางด้านน้ามินตอนนี้เธอกลับมาเอาอาวุธนะครับ แล้วรีบไปบ้านอีอัน ส่วนฝั่งสองจอมยุทธงานเข้าจังๆเพราะเอเลี่ยนอีอันดันโผล่มา จะหนีออกข้างทางก็ไม่ได้พวกเขาก็เลยใช้ยันแยกร่างที่มีให้สู้กับเธอ แน่นอนว่าแค่นี้ทำอะไรอีอันบ่ได้เพราะเอเลี่ยนในร่างอีอันอย่างเถื่อน ทางด้านพวกทันเดอร์ที่ตามมาถึงเขาก็บอกมูรึกว่าใช้พลังที่เจ้ามีไปช่วยอีอันซะ แค่จับมือแล้วส่งพลังนั่นให้เธอก็พอ หลังจากเตรียมการเสร็จทั้งสองก็ลงไปบู๊กับพวกเอเลี่ยน หมูรึกจึงใช้โอกาสที่อีอันสู้กับสองจอมยุทธฝ่าเข้าไปเพื่อจับมือเธอ ถึงแม้จะจับมือได้เขาก็โดนอีอันใช้หนวดแทงสวนมาแล้วสองดอก แต่มูรึกก็ยังพยายามถ่ายโอนพลังให้อีอัน และพออีอันได้รับพลังไประบบจึงทำการคัดแยกเอเลี่ยนออกจากเธอ แล้วในจังหวะที่ผู้บัญชาการจะโดนเก็บเกี่ยวเข้ากรงนั้น ลูกน้องกีกี้ดันเข้ามาขวาง เอเลี่ยนผู้บัญชาการก็เลยใช้จังหวะนั้นไต่กลับไปหาลูกน้องกีกี้ แล้วทำการยึดร่างกีกี้ซะ ในเมื่อเอเลี่ยนสองตัวรวมร่างกันแบบนี้จึงทำให้เกิดแรงระเบิดมหาศาลจนทำให้รถไฟกระเด็นกระดอนมาถึงบ้านอีอัน แล้วเราก็จะได้เห็นการเกิดใหม่ของบอสเอเลี่ยน ทันเดอร์เห็นแบบนั้นเขาก็รีบปลุกอีอันให้ตื่นนะครับ แต่อีอันไม่ตื่น บอสเอเลี่ยนเลยใช้จังหวะนั้นเสียบแทงรัดอีอันเพื่อที่จะฆ่าเธอ โชคดีที่ว่าน้ามินมาถึงพอดี เธอก็เลยขับรถตามเอเลี่ยนจนกระเด็น ฝั่งจอมยุทธที่เห็นว่าน้ามินมีอาวุธของเปามาด้วย ทั้งสองก็งงว่าอาวุธมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่นั่นเอาไว้ถามทีหลังเถอะ จอมยุทธเลยใช้วิชาควบคุมดาบหมุนติ้วไปปาดแปลสบอสเอเลี่ยน ซึ่งที่จริงแล้วคนที่คุมดาบนั่นไม่ใช่จอมยุทธแต่เป็นน้ามิน นี่เจ้าเป็นใครกันแน่ น้ามินเลยบอกว่าฉันคือทายาทของเปายังไงล่ะ อาวุธที่ฉันเอามาด้วยเป็นของพวกคุณหรือเปล่าอย่างที่บอกว่าเปาได้เตือนทายาทเรื่องเอเลี่ยน ทันทีที่เขารู้ว่าทุกคนข้ามไปยังปี 2022 เขาจึงทิ้งคำสั่งบอกทายาทว่า ในปี 2022 จะมีเอเลี่ยนโผล่มา และจะมีสองจอมยุทธไปที่นั่นแต่พวกเขาไปโดยไม่มีอาวุธ เจ้าจงนำอาวุธเหล่านี้ไปให้พวกเขา และกำจัดเอเลี่ยนซะ นี่แหละครับคือสิ่งที่เปาเขียนบอก ในเมื่ออาวุธพร้อมคนพร้อมแบบนี้ก็ต้องถึงคราวเผด็จศึกอเวนเจอร์ รวมพลัง หลังจากเปิดศึก Endgame พวกเขาก็งัดพลังทุกอย่างเพื่อสู้กับเอเลี่ยน ฝั่งอีอันก็หาทางใช้ดาบเพื่อหยุดการระเบิด แน่นอนว่างานนี้มันไม่ง่ายแต่ใช่ว่าจะไม่มีทาง เพราะทันเดอร์เคยบอกไว้แต่ก่อนว่าอีอันจะเป็นคนแก้ไขทุกอย่าง ก็จริงที่ว่าคนเดียวเธออาจทำไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เธอมีพวกพ้องที่มีอุดมการณ์เดียวกันซึ่งมันสามารถทำให้อีอันหยุดการระเบิดของฮาวาได้สำเร็จ หลังจากทุกอย่างจบลง ทันเดอร์เลยบอกว่าเขาต้องนำยานไปนอกโลก นั่นก็เพื่อป้องกันไม่ให้นักโทษหลุดออกมา แล้วคนบนโลกจะได้ไม่ซวยไปด้วย จะบอกว่านี่เป็นการบอกลาก็ได้นะ อีอันที่รู้ว่าทันเดอร์จะต้องไปเธอเสียใจมากนะครับ ซึ่งเธอห้ามไม่ได้ ทันเดอร์ก็เลยมาบอกลาทุกคนโดยเฉพาะมูรึก ตอนที่ข้าอยู่กับเจ้าข้าสนุกมากนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะจากนั้นทันเดอร์ได้เปิดอุโมงค์มิติเพื่อส่งพวกมูรึกกลับไปยังช่วงเวลาที่จากมา ตอนนั้นมูรึกอยากอยู่กับอีอันนะครับ แต่มันก็สายไปซะและ และก่อนที่ทันเดอร์จะออกจากวงโคจร เขาได้ใช้ยานลำนั้นดูดก๊าซแดงออกไปด้วย หลังจากทั้ง3คนกลับมายังที่เดิมสองจอมยุทธภูมิใจมากนะครับที่ช่วยโลกไว้ได้ฝั่งเปาที่เห็นพวกเขากลับมาได้ก็ดีใจนะงานนี้มันต้องฉลองแต่ว่าฝั่งมูรึกรู้สึกเศร้าใจครับการที่จากคนที่ชอบมาแบบนี้มันทำใจลำบากนะระหว่างนั้นมูลึกรู้สึกว่ามีพลังงานแปลกๆมันเหมือนอุโมงค์มิติถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นทันเดอร์บอกว่ามิติมันไม่เสถียร อย่าบอกนะว่าตามคาดครับอุโมงค์มิติเปิดขึ้นอีกครั้งมูรึกจึงใช้โอกาสนั้นข้ามไปยังอนาคตเพื่อมาหาอีอัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน